ช่วยด้วยค่ะ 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 ช่วยด้วย
เป็นไรเปล่าครับคุณ
ไม่รู้ค่ะ สงสัยมันจะโดนงูกัด
งู
ช่วยด้วยค่ะ โอ๊ยเจ็บ ช่วยด้วยค่ะ เจ็บค่ะ ช่วยด้วย
เป็นอะไรบ้างคะ
โอ๊ยงูกัดค่ะ
มีใครมีเชือกป่ะคะ
มีครับ
ทำอะไรคะ
เดี๋ยวช่วยโยเขาไปโรงพยาบาลหน่อยค่ะ
แล้วจะจับงูไปโรงพยาบาลด้วยป่ะครับ
ไม่ต้องค่ะ จับทำไมอะคะเสียเวลา
มาเร็วค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ โอ๊ยเก่งมากเลยค่ะ โอ๊ย โอ๊ย
คนไข้เป็นอะไรมาคะ
งูกัดค่ะ โอ๊ย
โทษนะคะ
คนนี้ใช่ไหมคะที่ถูกงูกัด
ใช่ค่ะ
คุณหมอคะ น่ารักมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ๊ย
โอ้โห นี่ขันชะนกกันมาอีกแล้วอ่ะ ทำไมถึงชอบเชื่ออะไรกันผิดๆนะเนี่ย
เชื่ออะไรผิดคะ
ก็การขันชะเนาะไงคะเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ผิดสำหรับคนที่ถูกงูกัดนะเพราะว่ามันมักจะมีผลเสียมากกว่าผลดีแล้วก็ทำกันผิดวิธีด้วย
ฮะ ผิดวิธี
ถูกต้อง
ที่เราเข้าใจมาตลอดนะคะว่าเวลาคนที่ถูกงูกัดเนี่ยเขาจะต้องขันชะเนาะกันให้แน่นๆเพื่อที่จะกันพิษงูแล่นเข้าสู่หัวใจอะค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะเพราะว่าการขันชะเนาะเนี่ยนะจะทำให้เนื้อเยื่อที่ถูกรัดบริเวณนั้นเนี่ยขาดเลือดสุดท้ายนะอาจจะต้องตัดอวัยวะนั้นทิ้ง
ฮะ ตัดทิ้ง ไม่รู้จริงแล้วช่วยทำไม โอ๊ยคุณหมอคะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ ใจเย็นๆค่ะอย่าขยับเยอะค่ะยิ่งบริเวณที่ถูกกัดเนี่ยขยับให้น้อยที่สุดเลยนะคะ แต่หายใจได้นะคะไม่ต้องนิ่งขนาดนี้ค่ะ
แล้ววิธีปฐมพยาบาลที่ถูกวิธีอะค่ะ เราต้องทำยังไงกันนะคะ
การปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ถูกวิธีนะคะก็คือการขยับส่วนที่ถูกกัดเนี่ยให้น้อยที่สุด แล้วก็หา elastic bandage เนี่ยมาพันบริเวณที่ถูกกัดในท่าที่เป็นปกติ
ฉันว่าเราอ่ะต้องไปจัดการให้มันถูกวิธีแล้วแหละเพราะฉันไม่อยากถูกตัดขาทิ้ง
เห็นด้วยเราต้องกลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตเปลี่ยนวิธี
ไป
ยังพูดไม่จบเลยเนี่ย
โอ๊ยปวดแผลค่ะ
รบกวนใครก็ได้ช่วยไปเอาที่พันขากับน้ำแข็งให้หน่อยค่ะ
ไปแล้วค่ะ โอ๊ยปวดค่ะ
ได้แล้วครับ
โอเคไหมคะ
ไม่โอเคค่ะยังปวดอยู่เลยค่ะ
งั้นคุณช่วยมาจับเลยค่ะ
ทำอะไรคะ
พันค่ะ
พัน
ใช่
พันถึงไหนคะ
ประมาณหัวใจอะค่ะ
หัวใจ
ใช่
ทำไมคะ
เดี๋ยวพิษมันแล่นเข้าสู่หัวใจค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะมา
ไป
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ใครสั่งใครสอนให้พันเป็นมัมมี่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โห แล้วเนี่ย ใครสอนให้เอาน้ำแข็งมาโปะ เนี่ยรู้ไหมว่าที่ทำทั้งหมดเนี่ยมันผิดวิธี
ฮะ ผิดวิธี
วิธีการพันนะก็แค่พันเหนือบริเวณที่ถูกงูกัดหรือว่าจะพันทั้งขาก็ได้แต่ต้องไม่แน่นเกินไปนะยังต้องให้มีเลือดไหลเวียนอยู่ได้ลองบีบที่ปลายนิ้วถ้ายังแดงอยู่ก็ถือว่าโอเค
งั้นเราต้อง เปลี่ยนวิธี
ไป
เอ้ยนี่ไม่ต้องพยายามจับงูนะแค่ดูลักษณะดูสีก็พอแล้วหรือว่าถ่ายรูปมาก็ได้
ปวดค่ะ
เราใช้ไฟลนกับไฟฟ้าจี้ดีไหม ได้แล้วครับ
เออ เออ
ดีขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
งั้นเราไปหาสมุนไพรมาโปะดีกว่าค่ะ
ดีค่ะดีค่ะเร็วค่ะเร็วค่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ดีขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
งั้น เราไปหามีดมา เพื่อที่จะกรีดแผลให้ใหญ่ขึ้น แล้วเราก็ดูดพิษมันออก
โอ๊ยปวดค่ะ โอ๊ย ทำไมคะ
ถอดรองเท้าค่ะ ต้องถอดเครื่องประดับออกก่อน
อ๋อ ทำอะไรคะ
คันค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ทำอะไรคะ
ดูว่าเรารัดแน่นจนเกินไปหรือเปล่าค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปค่ะ ไปโรงพยาบาลค่ะ
โอ๊ย
นี่ทำอะไรกันมาบ้างเนี่ย
พอกลับไปอาการเขาก็แย่ลงค่ะ เราเลยเอาไฟลนที่แผลค่ะ
แต่ก็ไม่ดีขึ้น
เราจึงเปลี่ยนวิธีหาสมุนไพรที่ดูดพิษมาบดแล้วก็โปะที่แผลค่ะ
แต่ก็ไม่ดีขึ้น
เราก็เลยเปลี่ยนวิธีเอามีดมากรีดที่แผลให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็ใช้ปากดูดพิษออก
แต่ก็ไม่ดีขึ้น
นี่ทำขนาดเนี้ยไม่หาไฟฟ้าแล้วจี้แผลเลยล่ะ
หาแล้วค่ะ แต่ไม่มี
นี่ประชด รู้ไหมว่าวิธีที่ทำทั้งหมดเนี่ยมันผิดวิธี
ฮะ ผิดวิธี
ใช่ ผิดวิธีสิ ฟังนะ รู้ไหมว่าการที่หาไฟมาลนหรือเอาไฟฟ้ามาจี้ที่แผลเนี่ยมันไม่ช่วยอะไร มีแต่จะทำให้แผลเนี่ยแย่ลง และไอ้ที่จะหาสมุนไพรมาบดแล้วมาโปะที่แผลเนี่ยดีไม่ดีแผลติดเชื้อนะ แล้วความคิดที่จะเอามีดมากรีดเนี่ยดีไม่ดีถ้าโดนเส้นประสาทเส้นเลือดใหญ่นี่ยุ่งใหญ่เลยรู้ไหม แล้วก็เนี่ยใครเนี่ยตัวดีเลยเนี่ยที่บอกว่าเอาปากดูดพิษเนี่ยดูหนังมากเกินไปใช่ไหมนี่รู้ไหมมันไม่ช่วยอะไรแล้วที่สำคัญคนที่ดูดนะอาจจะโดนพิษด้วยซ้ำ
แล้ว คุณหมอมีวิธีปฐมพยาบาลที่ถูกต้องที่สุดไหมคะ
อย่างนี้เลยนะจ๊ะถ้าเกิดถูกงูพิษกัดมาเนี่ยก็จะมีรอยเขี้ยวใช่ไหม แล้วการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอันดับแรกเลยก็คือไปปลอบคนไข้ให้เขาใจเย็นลงหลังจากนั้นนะให้จัดท่าโดยจัดส่วนที่ถูกงูกัดเนี่ยให้อยู่ต่ำกว่าระดับหัวใจ แล้วก็ถ้าเกิดมีเครื่องประดับนะให้ถอดออกเลยเพราะงูบางชนิดเนี่ยที่เข้าไปกัดปุ๊บมันจะทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นบวม แล้วก็พยายามขยับบริเวณที่ถูกกัดเนี่ยให้น้อยที่สุด แล้วก็หาผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซก็ได้มาปิดแผล แล้วก็หา elastic bandage เนี่ยมาพันเหนือแผล หรือว่าพันทั้งขาเลยก็ได้ วิธีการพันก็เหมือนกับเวลาดามคนไข้ขาหักอะจ้ะ ซึ่งวิธีที่พันมาแบบเนี้ยถูกแล้ว ถ้าหาไม้มาดามไม่ได้นะ ก็ดามกับขาอีกข้างแบบนี้เลยก็ได้ แต่ที่สำคัญนะ อย่ารัดแน่นจนเกินไปต้องพอให้เลือดไหลเวียนได้ด้วย นี่แล้วก็อีกอย่าง ถ้าคนไข้เนี่ยกำลังจะหมดสติ ไม่ต้องเลยนะ ที่จะเอาเหล้ากรอกปากเพื่อให้ตื่นเนี่ย ดีไม่ดีนะสำลักด้วยซ้ำแล้วก็ให้สังเกตอาการคนไข้ถ้าหยุดหายใจก็ให้เริ่ม CPR ทันที แล้วก็ที่สำคัญทำทุกอย่างต้องมีสติ
โอ้โห ยากอะกว่าคนไข้จะมาถึงโรงพยาบาลไม่ตายก่อนนะคะหมอ
ไม่หรอกจ้ะ ถ้าเกิดเรารักษาอย่างถูกวิธีนะ ก็จะทำให้พิษเนี่ยไหลเวียนอย่างช้าลง แล้วงูส่วนใหญ่ที่มากัดเรานะ ก็กัดเพราะตกใจไม่ได้ตั้งใจกัด รู้ไหมมีคนไข้บางคนนะถูกงูกัด แต่งูไม่ปล่อยพิษเลยด้วยซ้ำ
แล้วทำไมไม่ศึกษาให้มันถูกวิธีก่อน
ก็ไม่รู้นี่
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องทะเลาะกันนะ หมอมีวิธีง่ายๆนะ แค่โทร 1669 เพื่อขอความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทางศูนย์เขาจะมีเจ้าหน้าที่และบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ พร้อมยานพาหนะที่จะให้เข้าไปปฐมพยาบาลในที่เกิดเหตุ
1669
หมอจะได้เริ่มการรักษาสักที พี่พยาบาลคะ เดี๋ยวเปิด IV นะคะ เป็น 0.9% normal saline rate 100นะคะ แล้วก็เจาะยา
จะเจ็บตรงไหนจะป่วยเป็นไข้จะตกบันไดตกน้ำ หายใจไม่ออก หน้ามืดหกล้มจะเดินไม่ไหวต้องการรถพยาบาล พาไปส่งคุณหมอ 1669 24 ชั่วโมง มีอะไรฉุกเฉินโทรมาได้เลย 1669 ได้ตลอดนะเธอ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเดือดร้อนอะไร แล้วเราจะไปหาเธอ แล้วเราจะไปช่วยเธอ กด 1669 จะโดนมีดแทงจะโดนรถชนอุบัติเหตุเจ็บตัว หรือโดนงูกัด ต้องการคนช่วยเร่งด่วนเลยด้วยต้องไปโรงพยาบาล ตั้งสติให้ดี 1669 24 ชั่วโมง มีอะไรฉุกเฉินโทรมาได้เลย 1669 ได้ตลอดนะเธอ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเดือดร้อนอะไร แล้วเราจะไปหาเธอ แล้วเราจะไปช่วยเธอ กด1669 อุบัติเหตุฉุกเฉินรีบด่วนบาดเจ็บจนช่วยตัวเองไม่ได้ กด1669 ไปเจอคนเจ็บไปเจอคนป่วยจะช่วยชีวิตเขาได้ยังไง กด1669 1669 24 ชั่วโมง มีอะไรฉุกเฉินโทรมาได้เลย